สำหรับตัวบล็อกจิรวรรณนะครับในชุดแรกเนี่ยจะเป็นไซส์6เซนติเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง6เซนติเมตร ชุดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นชุดสำหรับกลีบดอก3กลีบนะครับตัวนี้เนี่ยก็ ขึ้นรูปด้วยโปรแกรม3มิตินะครับจะเห็นว่ารูปแบบทรงเนี่ยก็จะได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองแบ่งครึ่งในหน้าด้านหน้าตัดเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีบ่าที่ออกแบบไว้เพื่อสำหรับดัดกลีบดอกทั้ง3กลีบให้เข้ารูปนะครับแล้วก็ได้ทรง ตัวฐานเนี่ยก็เหมาะสมครับ ทีนี้เมื่อพิมพ์ออกมาเป็นวัตถุแล้วเนี่ยก็จะเป็นชิ้นงานที่เหมาะสมครับสำหรับ ใส่กลีบดอกนะครับรวมถึงมีช่องสำหรับพันได้นะครับแล้วในชุดเนี่ยยังแถมม้วนไส้สำหรับพันเกสรมาด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ก็ง่ายในการใช้งานเลยครับแล้วก็เหมาะสมนะครับ บล็อกจิรวรรณในชุดถัดมานะครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง6เซนติเมตร ที่ส่วนปลายนะครับ ก็จะมีรูเล็กๆสำหรับให้ไม้แหลมเนี่ยยื่นออกมาได้นะครับก็สำหรับไว้เอื้อต่อการขึ้นงานดอกนะครับ ถ้าเราผ่าด้านตัดหรือผิวด้านหน้าออกเนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่า บ่าของในส่วนของการขึ้นงานดอกหรือดัดในส่วนของกลีบเนี่ย สวยงามทีเดียวนะครับส่วนตัวโคลนที่เป็นลักษณะถ้วยเนี่ยก็สวยงามทีเดียว พิมพ์ออกมาแล้วนะครับเมื่อเป็นวัตถุนะครับก็ จับกระชับมือนะครับในขนาด ไซส์ดอกที่เป็น4กลีบเส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 เซนติเมตรเนี่ยเหมาะสมมากๆครับ แล้วก็สามารถใส่เกสรนะครับ มีจังหวะมีขอบที่พอดีนะครับก็อันนี้ได้มาตรฐานเลยนะครับหรือถ้าจะใช้กับงานดอกที่เป็นไซส์อื่นเนี่ยหรือเป็นรูปแบบอื่นเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับจากในภาพที่เป็นดอกคาร์เนชั่นนะครับ บล็อกตัวถัดมานะครับของจิรวรรณนะครับก็จะเป็นบล็อกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของดอกเนี่ยหรือของถ้วยเนี่ยอยู่ที่8เซนติเมตรนะครับชุดนี้เนี่ยก็ขึ้นด้วยโปรแกรม3มิติเช่นกันนะครับก็จะเห็นได้ว่ารูปทรงหรือรูป ตัวของตัวชิ้นงานเนี่ย ของบล็อกเนี่ยสวยงามนะครับแล้วก็เว้าโค้งให้จับกระชับมือพร้อมทั้งดัดตัวดอกได้สวยงามเช่นกันนะครับ ถ้าเราผ่าด้านหน้าตัดเนี่ย ก็จะเห็นว่า ตัวบ่าที่ดัดกลีบดอกนะครับพร้อมกับตัวที่เป็นถ้วยกรวยเนี่ย ก็สวยงามนะครับมีการ slope ที่ชัดเจนทำให้กลีบใบกลีบดอกเนี่ยสวยคมทีเดียวนะครับตัว slope เนี่ยก็มีส่วนที่เป็นถ้วยที่ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอพิมพ์ออกมาเป็นวัตถุ3มิติแล้วเนี่ย ก็จับถนัดมือครับแล้วก็ พอเราลงกลีบใบกลีบดอก4กลีบแล้วเนี่ย ก็ให้งานที่สวยนะครับให้งานที่สวยเลย นะครับจากที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆนะครับ สำหรับบล็อกตัวถัดมานะครับของจิรวรรณนะครับก็จะเป็นบล็อกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด9เซนติเมตรนะครับตัวนี้เนี่ยก็เช่นกันขึ้นทรงขึ้นรูปด้วยโปรแกรม3มิตินะครับที่เป็นวัตถุนะครับแล้วพิมพ์เป็นวัตถุ3มิติเช่นกันนะครับ สังเกตว่า แนวการให้รูปแบบของดอกทรงนะครับรวมทั้งกลีบด้วยเนี่ย ก็สวยงามเช่นกันในทุกๆแบบ ในแบบ9เซนเนี่ยพอเราตัดหน้าตัดแล้วเนี่ย แบ่งครึ่งเราจะเห็นว่า โอ้โหดอกเรียวสวยเชียวนะครับ บ่าที่ดัดกลีบดอกเนี่ยก็ไม่ป้านจนเกินไปนะครับ พอพิมพ์เป็นวัตถุ3มิติแล้วเนี่ย พอดีมือนะครับโค้งเว้าสวยงามถนัดมือนะครับ ให้งานกลีบดอก4กลีบที่เป็นลักษณะของดอกไซส์9เซนได้เต็ม หน้าใบหน้าดอกเลยทีเดียวนะครับ สวยงามนะครับเหมาะสำหรับทำเดี่ยวหรือทำเป็นทีมแน่นอนนะครับขึ้นรูปได้สวยงามทันทีครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่จะสั่งกรวยบล็อกของจิรวรรณนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตามลิงก์ที่มีด้านล่างอยู่นี้นะครับหรือสนใจที่จะ inbox ติดต่อเข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับ